วันนี้คณิตศาสตร์วันพฤหัสนะคะ เป็นภาระงานที่ 11 วันนี้จะไม่ได้เป็น คลิปสอนนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า งานที่คุณครูสั่งวันนี้เหมือนเป็นการทบทวนระหว่าง วันอังคารกับวันพุธ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันอังคาร การบวกลบเศษส่วนหนูทำด้วยตัวเองหนูทำได้ วันนี้หนูก็จะทำได้ แล้วก็ เมื่อวานก็คือวันพุธเป็นการบวกลบจำนวนคละใช่ไหมคะ คือคุณครูสอนไปหมดแล้วเนาะ ก็คือวันนี้มันจะเป็นแค่เหมือนเอาของวันอังคารกับของวันพุธมารวมกันแค่นั้นเองนะคะ ฉะนั้นภาระงานวันนี้ก็จะเป็น ในหน้าที่ 11 นะคะ ในหนังสือเหมือนเดิมนะคะ หนังสือหน้าที่ 11 ตรวจสอบความเข้าใจเขียนวันที่เหมือนเดิม แล้ววันนี้ไม่ใช่แบบฝึกหัด เราก็เขียนว่าตรวจสอบความเข้าใจแล้วก็ เขียนโจทย์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี ข้อ 1 ข้อ 2 จะทำเหมือนวัน อังคาร ถ้าเกิดว่าหนู ทำ ของวันอังคารไปแล้วอะ หนูต้องทำได้อยู่แล้ว หนูก็เปิดสมุดกลับไปของวันอังคารก็ได้ หรือถ้างงไม่เข้าใจหนูก็ย้อนหาคลิปสอนของที่เป็นวันอังคารนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 1 ข้อ 2 ก็ ทำไงอ่ะ ก็ ปึ๊บทำได้เลย ตั้งตารางก่อน แล้วก็คูณให้ตัวส่วนมันเท่ากันนะคะ แต่พอมาข้อ 3 4 5 6 จะเป็นจำนวนคละแล้วนะคะ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 3 ข้อ 4 เป็นจำนวนคละ จำนวนคละทั้งคู่หนูก็ทำให้เป็นเศษเกิน ก่อนนะคะ แล้วก็ไปตั้งตาราง แต่พอข้อ 5 กับข้อ 6 มันเป็นเศษเกินกับจำนวนคละ จำนวนคละกับเศษเกินใช่ไหมคะ ไม่ต้อง ข้อนี้อันนี้ต้องตั้งตารางไหม อันนี้ต้องตั้งตาราง เพราะว่า 10 ทำให้เป็น 15 ไม่ได้ ก็ ฉะนั้นก็ต้องไปตั้งตารางนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีส่วนเป็น 1 เนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เราตัวหน้ามันเป็นเศษส่วนอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ไม่ต้องทำอะไร เราก็ทำตัวนี้ให้เป็นเศษเกินล่างคูณหน้าบวกบนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไป ตั้งตารางนั่นเอง อันนี้ก็ เหมือนกัน ข้อ 5 กับข้อ 6 เหมือนกันนะคะใช่ข้อ 1ทำได้เลย ข้อ 1 ข้อ 2ทำได้เลยไปตั้งตาราง ข้อ 3 4 5 6 ต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ โดยล่างคูณหน้าบวกบนนะคะ แล้วก็ทำตามที่เราทำไปตั้งแต่วันอังคารกับวันพุธได้เลยนะคะ ใครส่งวันอังคารวันพุธเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูก็ ทำดูของวันอังคารกับวันพุธได้เลยนะคะ ถ้าดูของตัวเองแล้วยังไม่ลืมหรือไม่เข้าใจนะคะ ก็ย้อนกลับไปหาคลิปของวันอังคาร กับวันพุธได้เลยนะคะ งานวันนี้ 6 ข้อส่งเหมือนเดิมนะคะ ส่งวันนี้นะคะก็คือส่งวันพฤหัสนะคะ ส่งภายในวันพฤหัสนะคะ วันนี้มีแค่นี้ค่ะ